ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ້ຈ້າ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ມື້ນີ້ອ້ນກັບບ່າວເຕ້ຊິເດີນທາງເຂົ້າສະຫວັນພີ່ນ້ອງ.
ໄປສະຫວັນອີກແລ້ວມື້ນີ້.
ເພິ່ນຊິມີລົງເດີ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຊິເຂົ້າໄປເຕະບານແນ່ ແລ້ວກະ
ພີ່ນ້ອງ
ມີ ຊິໄປເບິ່ງອີ່ຫຍັງບ່າວເຕ້ ອັນທີ່ອັນນະພີ່ນ້ອງ.
ເຮັດໂຄງຫຼັງຄາ.
ໂຄງ ບໍ່ແມ່ນໂຄງຫຼັງຄາ ໂຄງອັນກິບຊ້ຳພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າເພດານ ເຂົາເອີ້ນເພດານ.
ຊ່າງໃຫ້ຖາມເບິ່ງພີ່ນ້ອງ.
ຊ່າງໃຫ້ໄປຖາມເບິ່ງ ໄມ້ກັບອັນເຫຼັກ ເຮົາຊິເອົາມາເຮັດອັນໂຄງນີ້ ໄມ້ກັບເຫຼັກໂຕໃດແພງພີ່ນ້ອງ. ຖ້າໄມ້ກັບເຫຼັກມັນສູສີກັນກະຊິເອົາເຫຼັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະຊິໄປອັນນະ ຊື້ອັນນັ້ນໄວ້ ຢ້ານເພິ່ນປິດຮ້ານ ເຂົ້າຈີ່ເມືອງ ເຂົ້າຈີ່ເມືອງຟ້ານາງນ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ຈ໊ະເອ ສະບາຍດີຈ້າ.
ເຮັດຫຍັງລະ?
ກຳລັງຊິກິນເຂົ້າ.
ເອີ ເຂົ້າຈີ່ວຽງຟ້າເນາະ ນາງນ້ອຍເພິ່ນໃຫ້ຊື້ ແລ້ວກະກັບອັນ ໃຫ້ສະຕູນຳ ສະຕູມຽງໂຄດສອງຖົງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະເຂົ້າຈີ່ອີກ. ໄປ ເຮົາບັດນີ້ເດີນທາງ.
ໄປ ນາງນ້ອຍ.
ບາຍບາຍ.
ນາງນ້ອຍ.
ບາຍບາຍ.
ນີ້ອ້ນກໍມາຮອດສະຫວັນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບັດນີ້ກໍມາກິນເຂົ້າປຽກໝູກອບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອັນນີ້ອ້ນກິນເຂົ້າປຽກໝູກອບພີ່ນ້ອງ ຖ້ວຍລະ 15,000.
ເປັນຕາແຊບເນາະ.
ແຊບພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນ FC ເອື້ອຍນົກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫັນເພິ່ນກິນວານນີ້ກໍເລີຍນຳມາພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ມາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນເຂົ້າປຽກປາພີ່ນ້ອງ.
ຕອນປາເນາະ.
ມັນຊິເປັນຕອນປາເດີພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຕາແຊບ.
ຕອນປາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ມາ ມາ.
ມ່ວງ.
ກຳລັງປຸງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃສ່ບໍ່ນີ້?
ໃສ່ແລ້ວພິກໄທ ປ້າ ບ່າວເຕ້ໃສ່ຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ຫຼາຍຂະໜາດເລີຍພິກໄທ ຍັງໝາກເຜັດອີກ.
ສະໃຈ.
ໃສ່ໝາກເຜັດນຳບໍ່ຫະ?
ໃສ່ແລ້ວ ບໍ່ໃສ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ຫຼາຍດອກ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຫິວເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ລຸຍ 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 ບັດນີ້ ລຸຍ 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 ລຸຍ. ແຕ່ອັນປຽກປາພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ໃສ່ເຜັດຂະໜາດເລີຍ.
ສະໃຈ ເຂົ້າໜຽວນຳພີ່ນ້ອງ <laughs> ຢ້ານບໍ່ຢູ່ທ້ອງ. ແຊບ.
ຫິວເຂົ້າ ຫິວເຂົ້າ.
ຫິວເຂົ້າເລີຍ. 12 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາໄປໃສ່ນ້ຳປາບໍ່?
ນອນ. ເຂົ້າໜຽວນຳພີ່ນ້ອງ.
คน อิ่ม
บ่เห็นของบ่เตะเลยพี่น้อง ถ้วย15,000
สุดปลาพี่น้อง แซ่บดีปลาครับ
ร้อนขนาดเลย
เนี่ยมันพี่น้อง
รถเอลักเซียเนาะ เอ เอลักสี่ เอลักหนึ่ง ฟ้า ฟ้าสีว
ไป
แบบกระแจสีลมนะ กูเคยตอนมหานะ ไปเสียบเอารถไอ้บอเพชรไป ดีแต่เรา กูกระแจเราหลม แล้วแบบเสียบพลิกโหลด เสียบแล้วไปได้เลย
จากน้อง
มีแห้งพี่น้อง
85
ตก
มันสดน้ำร้อนเนาะ
มีแห้ง
บ่จริงจังเลย
เช้ากับพากันซักเครื่องซักของพี่น้อง
กูอยู่ในมหา
สิเข้ามาสวรรค์เลยแบบมากินอยู่สวรรค์ กินหิวๆเนี่ยก็แซ่บเนี่ยพี่น้อง
ห่างโทรศัพท์เขาเป็นคนจ่าหัว
แซ่บ
เอาจอกมากินน้ำค่ะ
ยังบ่ ยังอ่ะ ไปปะ
จัดจาน
แฟนแท้นักคนน่ะ
เพิ่นก็แถมน้ำชาให้นำครับ
คนละ85
ดูสิ
น้ำซาเด้อพี่น้อง
กินไปกินมาก็สิติดน้ำชาเลยพี่น้อง เวลามากินกระเปียกสิกินน้ำชา
อยู่เซโนก็สร้างได้เพิ่นมักกินพี่น้อง
เนี่ยต้มร้อนขอกินหน่อย
สร้างเพิ่นมักกินน้ำซา
ค่าตัวดารากะต้องแพงเป็นธรรมดา ไป เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้เป็นเว้ามันบ่ได้ เรียนต่อไป
เก่งจะให้ดุคนมันแหละถ้าเก่งเก่งดุคน
ชื่อโจนะ
แต่เจ้าเขาเอาแค่นะ พ่อแม่ก็โซ่ยังบ่ได้นะเสือบ่
เกลือหมัก กินละ
ก็อิ่มแล้ว
เอาเข่าใส่ครับเข่าใส่น้ำ
อิ่มแล้วเพิ่นเอาข้าวกันนำเพิ่น หิวข้าวพี่น้องเลยเพราะว่า ข้าวเช้าเฮาก็ตอนนี้ก็ประมาณสิ1 โมงแล้วพี่น้อง หนึ่งบ่ายบ่ายบ่ายโมงแล้ว
ที่ดึงนี่แหละสองสามเถื่อนี่แหละ
ถ้าว่าเห็นหน้าว่า หน้าสองคนมาอีกแล้ว
เอามาเป็นบ่เอา
หมาจนจื่อ
ถ้ามีแห้ง
เขาแบบอืม
น้องเขาจะกินตอนนี้น้องเขาเลยเห็นแบบมาหา
เริ่มแบบเริ่มว่ามันเขาแล้ว เออ
มีวันไหนนั่งกินของกู นั่งกินโบกฟังบอสน้องน้องขวัญมานั่งว่ากับกู เจ้าเราเจ็บไม่ขวัญนะขวัญ
พูดเลยแบบเป็นคนดี
แต่น้องขวัญอ่ะ ดีอยู่ เราไปเอาหมกม่วงเขาบอกมาจากทางกินบอล มันมันสู้ไหมมือก่อนหัวก่อน มาตอน ต้อง บอสเลยบอกว่าคนที่มาบอลกินจะมาแล้วเขาเอามากิน นั่นแหละ
แต่ถ้าเป็นน้องบางคน
น้องกู บอลแบบมันหูเนี่ยผู้หญิงกล้องพี่นะ บอก นี่นะ นะน้องคือแบบเสียว บ่น้องแท้ ถ้าน้องแท้มึงอ่ะเออได้อยู่เออบอกกันหลายทีเราก็เป็นที่เขาว่า
อันนี้หมูกรอบ
ของน้องเขา
อืม
เต็มเลย
มันอยากมัน
เห็นจะมีตัวไหนเนาะ
เขามัน
มันอยากเป็นคือเขียบหมูแล้ว
มันแบบโอ้ยแบบ
เจ้าของแห้ง
มันกรอบโคตรนะมันอยากกินคือ
ขอโทษแม่
บอก
เก็บปลาแซ่บบ่
แซ่บ มีปลาครับไม่อยากจะกิน มีซีดนะหอมหอม
พ่อแม่พาแบบตามใจหลายแล้ว เก็บทรง
เพลงสิบ่เข้าบ่วะ
เอาละเอาพี่น้องลาไปก่อนพี่น้องเสียงเพลงก็ดังนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสบายดี
เก็บทรง